นั่นแหละค่อยๆไหลไปเห็นว่าข้างหน้าจะมีรถเลี้ยวออกมาคันหนึ่งละ จะเลี้ยวหรือเปล่า ไม่น่าเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวา เราค่อยๆเอียงออกไป เออโอเคแล้วดึงกลับมา โอเค แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้ โอเคเหยียบค่ะเปลี่ยนมาเป็นเกียร์สองอ่ารถเกียร์ต่ำไว้ โอเคชะลอความเร็วช้าๆอ่าโอเคปล่อยไหล ขวาไม่มีอ่าไป นั่นแหละตรงไปอีนี้ อันนี้จะแคบ อ่าชะลอไว้ก่อน เอ ตรงตรงให้มองตรงมองตรงไว้ เอียงขวาออกไปนิดนึง เออ โอเคตรงไว้ อ่าค่อยๆไหลไป เหยียบคลัตช์ชะลอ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 เหยียบคลัตช์ เอาไปเขารอให้เราไป
ไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่อยๆไหลไปเอียงซ้ายมา ซ้ายมาฟึบเออแล้วก็ดึงขวา อ่า เลี้ยว อ่าคือตรงฟึบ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 โอเคชะลอนิดนึงโอเคเปลี่ยนมาเป็นเกียร์สองเกียร์หนึ่งก็ได้อ่ามาเกียร์อ่าค่อยๆไหล โอเคมาเปลี่ยนเกียร์ ไปตรงไปข้ามทางรถไฟตรงยาวเลย ข้างหน้ากับทางแยก ดูซ้ายดูขวาให้ดีโอเคไม่มีไปตรง ปรับซ้ายไปนิดนึงโอเค อ่าแล้วก็ตรงๆไปเลย